เปลี่ยนภาษาใน ไอ จี จากภาษาอังกฤษ กลายมาเป็นภาษาไทย อัปเดตใหม่ล่าสุด ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาใน อินสตาแกรม หรือว่าใน ไอ จี กันนะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษให้กลายมาเป็นภาษาไทยอย่างเช่นเดิม ซึ่งวิธีการนะคะก็ให้เรากดแตะเข้ามาที่ อินสตาแกรม หรือ ไอ จี พร้อมๆกัน จากนั้นให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ของเราด้านล่างซ้ายมือ อ่ะ ขวามือนะคะทุกคนขออภัย ด้านล่างขวามือนะ ทีนี้ให้เราปัดแบบนี้เล็กน้อยเพื่อที่จะให้ขีดสามขีดของเราแสดงขึ้นมา พอขีดสามขีดของเราแสดงขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็ให้เรากดแตะไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น อันนี้น้ำก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ แต่ว่าจำสัญลักษณ์เอาให้เราเลื่อนขึ้นนะคะ ไปที่ตัวนี้นะ ตัวนี้ค่ะทุกคน อ่า กดแตะไปที่ตัวนี้ตามลูกศรเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเห็นเครื่องหมายติ๊กถูกในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นก็ให้เราเนี่ยให้นำเครื่องหมายติ๊กถูกนี้ไปติ๊กที่ภาษาไทย ก็ให้เราเลื่อนหาภาษาไทยของเรา ไหนภาษาไทย อ่ะ พอเจอภาษาไทยแล้วกดแตะไปที่ภาษาไทยค่ะ และรอสักครู่นะคะ จากภาษาอังกฤษของเราก็จะกลายมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิม สังเกตไปที่คำว่าสตอรี่ของคุณ เมื่อกี้ยังเป็นอังกฤษอยู่ตอนนี้กลับมาเป็นภาษาไทยแล้ว และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเปลี่ยนภาษาใน ไอ จี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ